เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
พวกเราทำป้ายขึ้นมาสิบฐานค่ะ เพื่อสื่อว่าห้ามทิ้งขยะ ห้ามตัดต้นไม้เพราะแต่ก่อนป่าของเราอยู่ประมาณพันกว่าไร่แต่ณปัจจุบันเหลือแค่เจ็ดสิบกว่าไร่ค่ะ
จะเห็นหนังตองเอกแซวซาได้กินหนังจังว่าเป็นขี้ขโมยเด้
พวกเราจึงอยากอนุรักษ์ผืนป่าที่ยังเหลือแค่นิดเดียว หรือว่าเป็นป่าผืนสุดท้ายของตำบลหนองแคนซึ่งอยู่ตะเข็บของชายทุ่งกุลาค่ะ ป่าดอนหนองโจรค่ะ
เส้นทางโจรเส้นทางการรักษาป่าเนาะค่ะเส้นทางที่เรายืนอยู่นี่เนาะจ้ะเป็นเส้นทางที่โจรใช้สัญจรเข้าออก
ชาวบ้านมาใช้ประโยชน์ในป่าดอนหนองโจรของเรายังไงนะคะ คือหนึ่งมาเก็บฟืนสองมาหาอาหารสามมาหาสมุนไพรแล้วก็ถ้ามาตัดไม้เป็นๆหรือว่าต้นไม้เป็นต้นนี้นะคะก็จะมีการปรับก็จะมีกฎของป่านะคะ
อยู่ในนี่ก็เป็นสมุนไพรได้หลายอันหลายอย่างอยู่ เพิ่นก็บ่ให้ตัดไม้ทำลายป่าเพิ่นก็ว่าก็หาเอาแต่ไม้แห้งไม้น้อยจั่งซี้ล่ะจ้า มีเห็ดผึ้งเห็ดปวกขาวยามหน้านี้เห็ดปวกขาวแฮ่งตั้งหลาย
มีซุแนว อืมเห็ดปวกจิกเห็ด
ปวก
แดง
สายน้ำนั่นเห็ดปวกแดงจั่งซี้ล่ะเห็ดนาลองเห็ดนกเป้านกมุมกินนูนหมอกกินนูนแดงไหมจ้ากินนูนโตหมอกหมอกเขาเอิ้นกินนูนช้างไหมจ้า
อืม
ป่าดอนหนองโจรน่ะจ้า
ดอนหนองโจร
วัดเพิ่นก็ตะกี้ตะก่อนเพิ่นว่าอั่น
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าโจรมา
มีโจรมาปล้นมาลักมาลัด
ติ อืม
ปล้นลัดเอาอยู่แถวนี้ล่ะจ้า
ลักงัวลักควายนี่ล่ะจ้ะมาปล้นไทบ้านไทเมืองหมู่ผู้เฒ่าผู้ตาเพิ่นว่า เออ
ในปัจจุบันนะคะ ในหมู่บ้านสำราญของพวกเรานะคะ ก็ยังมีเหลืออดีตหนึ่งในกลุ่มโจรนะคะ คือพ่อสอนนะคะ อดีตของเขาคือเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรนะคะ ที่เหลือรอดชีวิตอยู่เพียงคนเดียว แต่ปัจจุบันเขาได้เลิกเป็นโจรแล้ว เขาก็ทำไร่ทำนากับ ทำไร่ทำนาปกติของชาวบ้านของพวกเราค่ะ
หกบ่มีคนก็เขาเสียหลายตัวเสีย เสียนั่นเสียฤทธิ์บักฤทธิ์ มันตายมันรักมัน เขาฆ่าตายมัน
ในป่าแห่งนี้มีหนองน้ำเล็กๆเหมาะสำหรับการที่จะซ่อนแล้วก็ชำแหละวัวควายที่ลักขโมยมาทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาทำลายค่ะเพราะว่ากลัวโจรจะทำร้ายทำให้พื้นป่าหลงเหลืออยู่เพียงพื้นเดียวของตำบลหนองแคนนะคะจึงเป็นที่มาของชื่อป่าดอนหนองโจรค่ะ
ประวัติของกลุ่มเยาวชนนะคะ ก็มีตั้งนานแล้วค่ะ ที่แรกก็จะเป็นกลุ่มหนุ่มสาวของรุ่นของพ่อแม่รุ่นของปู่ย่านะคะ แต่กลุ่มของพวกเราเป็นกลุ่มแรกที่มาทำเรื่องกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าดอนหนองโจรค่ะ
กลุ่มอนุรักษ์ของพวกเราทำงานมาก็ได้ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ ได้แรงสนับสนุนจากมยชค่ะ จากรีขอบค่ะ กลุ่มของพวกเราได้ไปศึกษาดูงานที่กลุ่มของเด็กรักป่าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พวกเราได้ไปเห็นพวกพี่ๆเขาทำป้ายค่ะ ป้ายสื่อความหมายธรรมชาติ พวกเราก็อยากจะกลับมาทำที่ป่าของพวกเราบ้างค่ะ อยากจะทำป้ายให้คนที่มาเห็นมาดู ได้เห็นความสำคัญของป่าค่ะว่า ป่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะ อย่าทำลายค่ะ
กลับจากโรงเรียนมาพวกเราก็ต้องไปประชุมกันว่าจัดการวางแผนพวกเราจะทำค่ายค่ะ วางแผนว่าขั้นตอนแรกเราจะ เราจะเชิญชวนน้องๆที่โรงเรียน
มือเรื่องเรียนได้เรื่องเรียนช่วงช่วงเรื่องเรียนเนี่ยไปพอกันอยู่อยู่โรงเรียนบ้านสำราญเพราะว่าพ่อเนี่ยแล้วสิบ่อยหน่อยกลับบ้านเมื่อคืนช่วงเย็นเรื่องเรียนน่ะ สิสิทำความเข้าใจเรื่องค่ายมืออื่นทั้งหมดของของงานมื้อวันเสาร์อาทิตย์
ผู้ที่ที่เขาค่ายนี่ เน้นเด็กน้อยมูนี่ที่ถือระบุ
วางแผนกันเสร็จตื่นเช้าวันเสาร์พวกเราก็ได้มา มาจัดทำค่ายที่โรงเรียนค่ะ
อ่าสี่เอายืนอยู่ตรงนั้นจุ้มไปแล้วก็ได้ ดูแลด้วยพี่หนิงครับพี่หนิงดูแลกลุ่มสีนะครับ
ใส่แพมใส่แพมใส่ทรายใส่กุ้งใส่โป่งใส่
ซึ่งกิจกรรมของพวกเราในตอนนี้นะคะคือพวกเราได้นำน้องๆโรงเรียนบ้านสำราญหนองบากนะคะแล้วก็น้องๆในโรงเรียนใกล้เคียงนะคะในตำบลหนองแคนของพวกเรามา ร่วมฝึกอบรมเพื่อที่จะจัดทำป้ายสื่อความหมายธรรมชาติในป่าของดอนหนองโจรของพวกเรานะคะ ผู้ที่มีความรู้ในชุมชนได้นำพาน้องๆเดินป่านะคะตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติของป่าดอนหนองโจรนะคะ
คุณย้ำย้ำโอ้ยตะกี้ผู้เฒ่าก็รักงัวรักควายกับผู้เฒ่าขี้ขโมยหลายเด้อแต่จะเห็นหนังตองเอกแซวซะได้กินหนังจังว่าเป็นขี้ขโมยเด้ เห็นยาวๆบิดเป็นเสียข่าวสมัยไถนาควายแหม สมัยไถนาควายเป็นบิดเป็นหนังตองเอกเป็นเสียข่าว
เวลาเพิ่นขาในนี่แล้วเพิ่นสิเอาไปหาบใส่ไว้ใบตองห้องเนาะหาบใส่กระตาไปหาหา
สมัยสี่ยี่สิบสามสิบปีผ่านมาเราเคยเป็นแม่ค้าไปขายไปซื้อของตลาดเช้าขี่รถมอเตอร์ไซค์คันห่างๆเก่าๆไปจนว่าเหม็นเขาเจ้าซ่อนไว้น้ำ โยคีเก่าเนี่ย
สมัยโบราณนี่ถ้าส้นเท้าแตกนี่เขาจะเอายางติ้วไปใส่แล้วมันก็จะหายแตก
ท้องผูก
นะคะ สมานแผล
ใส่เอาไปตองห่อตีน
มีศาลเจ้าปู่หนองโจรเป็นที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจของชาว อำเภอปทุมรัฐชาวตำบลหนองแคนซึ่งจะช่วยกันรักษาอนุรักษ์ป่าไม้ที่นี่ไว้ให้สมบูรณ์ต่อไปจนเท่าชั่วลูกหลานที่เกิดมาก็จะได้รักษา
เขียนเขียนสื่อฐานก่อนไม่เป็นกระดาษอันสีบอแล้วจะเขียนสื่อฐาน
นี่เขาเรียกว่าต้นเพียงกวย ได้รักษาท้องผูกได้นี่ปวดท้อง
ความสำคัญของป่าแต่ละจุดเช่นเครือเครือหมาน้อย แล้วก็ต้นพยอมแบบนี้ค่ะมีหลายๆฐานได้ป่าชาวบ้านได้ให้ความรู้แก่พวกเราแล้วก็ ให้ความรู้แก่เด็กๆ
มานะมานะติดได้มานะติดได้ติดได้เลย ติดได้เคยเติมแต่
แล้วก็เด็กๆก็ได้ร่วมมือกันนำความรู้ที่ได้มาประมวลสเก็ตเป็นภาพสเก็ตนะคะว่าในป้ายสื่อความหมายธรรมชาติพวกเราในแต่ละฐานเช่นในฐานที่สามนะคะ ฐานจุดกำเนิดเกิดงานของเราค่ะจะนำเสนอเกี่ยวกับจุดกำเนิดของพวกเราซึ่งเกิดมาจากการรวมตัวกันจัดการปัญหาขยะนะคะ
ให้เกิดจิตสำนึกพอให้คนเกิดจิตสำนึกสร้างความ
ก็คือ แม่ค้าเขาขายของเขาขายของก็เลยบอกว่าเกิดขยะใช่ไหมคะเอามาทิ้งในบริเวณนี้
มันบ่เห็น
พอมีคนเริ่มมาทิ้งเขาก็เลยมาทิ้งเรื่อยๆเรื่อยๆพวกเราก็เลยมาช่วยกันเก็บโดยมีประมาณสิบกว่าคนนะคะทั้งเด็กด้วย น้องคนนี้ก็ได้มาค่ะคือตอนนั้นมาเก็บ คราวนี้ก็เลยไปฟ้องร้องต่อ องค์การบริหารส่วนตำบลอีกครั้งเขาก็เลยแบบว่า มาติดป้ายห้ามทิ้งขยะฝ่าฝืนมีปรับแต่ก็ยังมีบางส่วนก็คือเนี่ยค่ะบางส่วนก็ยังมาทิ้งอยู่ พวกเราก็เลยจัดเวรยามเพื่อมาสำรวจรอบๆป่า เพื่อป้องกันการบุกรุกและก็ป้องกันการนำสิ่งปฏิกูลมาทิ้ง
การที่เราสิรักษาป่ามันก็ต้องมีทั้ง ใส่แนวคิดใส่วิธีการแล้วก็ใส่
พอ พวกน้องๆได้ภาพสเก็ตเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปให้ผู้ใหญ่ในชุมชนนะคะ ที่มาร่วมงานช่วยกันขัดเกลาว่าควรจะปรับปรุงตรงไหนเสริมตรงไหนบ้างให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะคะ
มาจากยุคไดโนเสาร์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าแต่ว่าแย้มันสำคัญกับคนอีสานยังไงอ่ะ
ลงมือกันทำป้ายสื่อรักนะคะ โดยใช้วัสดุที่เป็นวัสดุรีไซเคิลนะคะ ที่นำทำมาจาก ป้ายไวนิลนะคะ ที่ได้ทำแล้วยังเหลือด้านที่ขาวอีกด้านหนึ่งอยู่ พวกเราก็ได้นำมาตัดเป็นแผ่นแล้วก็นำสีอะคริลิกนะคะ มาลงสี ซึ่งตอนแรกน้องๆก็ ยังทำไม่ได้เท่าที่ควร พวกเราก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ช่วยสอนเทคนิคการทำการลงสี การร่างภาพให้ทำให้น้องๆมีความกระตือรือร้นที่จะทำงาน มีความสุขในการทำงานนะคะ
ค่ะ ป้ายเป็นสื่อที่ทำได้ง่ายเหมาะกับ ฝีมือของพวกเรา ค่ะ อย่างกลุ่มอื่นเขาจะทำละครทำหนังสั้นค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ไม่ค่อยมีทักษะในเรื่องละครเรื่องหนังสั้นค่ะ ก็คิดว่าป้ายเป็นสื่อง่ายๆที่พวกเราจะทำได้ค่ะ ป้ายที่พวกเราทำค่ะ แตกต่างจากป้ายอื่นๆ ป้ายโฆษณาชวนเชื่อค่ะ เป็นป้ายที่แบบใครมาเห็นแล้วมาศึกษาดูงานเป็นแรงจูงใจให้เขาแบบมีจิตสำนึกอยากที่จะอนุรักษ์ป่าค่ะ ไม่ทำลายป่าค่ะ ค่ะก็เห็นบรรยากาศที่น้องๆทุกคนนะคะ ช่วยกันเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มช่วยกันทำงานให้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเสร็จกังวลใจมากค่ะ แต่ก่อนไม่มีก็จะมีแค่สองสามคนมีแค่แกนนำเราค่ะ ก็มีบ้างค่ะ ผู้ปกครองก็เป็นห่วงค่ะ ก็ถามว่าทำอะไรกันทำไมกลับดึกจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็กลัวว่างานจะไม่เสร็จอยู่แต่แบบก็ร่วมแรงร่วมใจกันถึงจนถึงสองทุ่มนะคะก็ช่วยช่วยช่วยกันก็จนเสร็จถึงสองทุ่ม เช้าวันต่อมาก็จะมีนายอำเภอนาย กำนันแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ แล้วก็ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ปกครองพวกเรามา
ที่มีความห่วงใยให้แก่ลูกหลานที่คอยดูแลลูกหลานอยู่ตลอดเวลา
ดูงาน มาดูป้ายของพวกเราที่พวกเราทำไปอะค่ะ
เปรียบเสมือนกับกลุ่มอนุรักษ์ป่าของเราที่ต้องคอยดูแลป่าไม่ให้ใครมาบุกรุกป่าของเรา
ในฐานที่สี่นะคะ ชื่อฐานว่าจุดกำเนิดเกิดงานอนุรักษ์นะคะ ซึ่งในฐานนี้จะเป็นนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการกำเนิดกลุ่มอนุรักษ์ของพวกเรา ซึ่งเกิดจากการจัดการปัญหาขยะที่โดนนำมาทิ้งในบริเวณชายป่าด้านทิศตะวันออกของป่านะคะ คือด้านโน้น ซึ่งมีสิ่งปฏิกูลมากมายไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สเสื้อชั้นใน เศษกระดาษ แล้วก็ขวดขวดเหล้าโถชักโครกยังมีเลยค่ะ ซึ่งพวกเรากลุ่มเยาวชนนะคะ ได้รวมตัวกันไปนำสิ่งปฏิกูลออกให้หมด แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันทำจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จึงทำให้กลุ่มเยาวชนของพวกเราเกิดจิตสำนึกรักและหวงแหนในป่าชุมชนของเรา จึงรวมตัวกันก่อตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าดอนหนองโจรขึ้นค่ะ
อ๋อที่ทำมาแล้วไม่ติดป้ายว่าแบบว่า ห้ามทิ้งขยะ
มีค่ะ มีป้ายบริเวณทางเข้าก่อนที่จะไป
อืม
จงก่อนที่จะถึงจุดทิ้งขยะค่ะ
เออ เนาะอืมมันต้องครับขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พวกผมจะทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นหลักสูตรของโรงเรียนวัดสำราญหนองบากเพื่อจะ ขยายสู่โรงเรียนอื่นๆในเขตของเรานี่คือทำตรงนี้ให้เป็นตัวอย่างในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อืมอืม ต้องเชิญโรงเรียนอื่นๆมามาสำรวจเส้นทางธรรมชาติเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้เราเริ่มเริ่มต้นจากของเราเฉยใช่ไหมตอนนี้ของเรานี่เริ่ม
ครับเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
เริ่มเริ่มจะรู้จุดเริ่มต้นแล้วว่าจะรู้ว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างแต่ละฐานนี่เป็นยังไงในการอนุรักษ์ป่านี่ต้องทำยังไง
ครับผม
ก็ไม่มีใครกล้ามุชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปแล้วเพราะโจรอยู่จริงๆมันก็มีประโยชน์มากนะครับในการในการให้เด็กมาเรียนรู้แต่ละฐานแต่ละฐานเนี่ย
ช่วงประมาณบ่ายบ่ายๆอะค่ะ พวกเราได้นำป้ายไปติดแต่ละฐาน ในป่าของพวกเราในป่าดอนหนองโจรของพวกเราค่ะ
ผู้หญิงต้องเสียสละ พี่
ถึงจะเป็นเพียงป่าพื้นเล็กๆ ถ้าเราอนุรักษ์และฟื้นฟูเอาไว้นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวอย่างเป็นป่าต้นแบบให้กับป่าอื่นๆ รอบข้างนะคะ เช่น ป่าของบ้านสวนปอเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวอย่างให้เขา ลุกขึ้นมารวมพลังขึ้นมาที่จะอนุรักษ์พื้นป่าของพวกเขาถึงจะมีเพียงเพียงพื้นที่เล็กๆนะคะ แต่ถ้านำพื้นที่ป่าเล็กๆ หลายๆ อันมารวมกัน ก็จะเป็นปึกแผ่นขึ้นมาได้เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะคะถึงจะเป็นเพียงจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆ แต่ถ้าเรานำจิ๊กซอว์หลายๆ ตัว มารวมตัวกัน ก็ทำให้เป็นผืนภาพที่ใหญ่แล้วก็สวยงามขึ้นได้ค่ะ
เฮ็ดนั่นมันออก ได้นี่กัน เออเฮ็ดละโงกขึ้นเป็นไฟ
เฮ็ดอันแถวเฮ็ดทานสร้างทานใหญ่เหรอ
รู้สึกทั้งดีใจตื่นเต้นค่ะ ภูมิใจกับผลงานที่ตัวเองทำออกมาร่วมกันทำออกมาค่ะว่าเฮ้ยมีคนสนใจของเราด้วยนะป้ายของเราค่ะ อย่างมีคนมาศึกษาดูงานอย่างนี้ค่ะ เขาเห็นความสำคัญของพวกเราค่ะ
การการจัดการป่าการตั้งฐานตั้งหยังมาเรื่อยๆ
ฐานนี้ก็มีชื่อฐานว่าเส้นทางโจรเส้นทางการรักษาป่าเนาะค่ะสำหรับฐานนี้ก็สิต้องการสื่อให้เห็นถึงเส้นทางที่เรายืนอยู่นี่เนาะจ้ะเป็นเส้นทางที่โจรใช้สัญจรเข้าออกนำของที่ลักได้นำวัวนำควายเนาะค่ะเข้ามาเสี่ยงไว้ในป่าดอนหนองโจรของเราแห่งนี้เนาะค่ะ ชาวบ้านก็สิบ่กล้าเข้ามา บุกรุกทำลายป่าเทิงย้านโจรเทิงป่ารกแต่กี้มีโจรอาศัยอยู่เนาะจ้ะเส้นทางการอนุรักษ์ของกลุ่มเยาวชนเราเนาะจ้ะ เฮากลุ่มเฮาสิใช้ แนวคิดการรักษาป่าของโจรแต่เราสิบ่ใช้นิสัยโจรเนาะจ้ะ
การรวมโตรวมกลุ่มพวกเขารวมโตกันเกิดจากอดีต บริเวณที่เขายืนอยู่นี่เป็นบริเวณที่เขานำขยะมาถิ่มเป็นจำนวนมากเนาะค่ะ กลุ่มเยาวชนก็เลยรวมโตกันมาจัดการปัญหาขยะ และก็ตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าดอนหนองโจรนะคะ
ในป่านั่นผืนป่าเขานี่มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่นะครับตะกี้ กินพื้นที่หลายตำบลนะครับในป่านั่นสิมีน้ำมี พงไม้ใหญ่นะครับที่ทำให้พวกบรรดาโจรเนี่ยครับน้ำสัตว์น้ำวัวน้ำควายเขาของที่ลักได้จากชาวบ้านนะครับมาซ่อนไว้ไม่ให้ชาวบ้านเห็นนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ บริเวณตรงนี้ก็ได้กลายเป็นบ่อน้ำกิน ของชาวบ้านนะครับที่ทำด้วยไม้พะยอมนะครับ
ปู่โจรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าปู่โจรปกปักรักษาป่าจึงทำให้ป่าเหลือมาฮอดมื้อนี้ให้ชาวบ้านเกรงกลัวว่าในป่านี้มีศาลปู่โจรสิบ่ได้กล้าบุกรุกป่า ส่วนงูใหญ่เนาะจ้ะชาวบ้านสิเห็นเลื้อยเข้ามาทางป่านี่เนาะจ้ะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิมักเห็นหรือว่าคนที่คิดสิมาทำลายป่ามาตัดป่าเอาขยะมาถิ่มเพิ่นก็สิเห็นเพิ่นก็สิย้านก็สิบ่กล้า
คือสถานีมีชื่อว่ายูคาลิปตัส alien species สายพันธุ์ล้างโลกค่ะ คือบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีการปลูกยูคาลิปตัสเป็นอย่างมาก เอเลียนน่ะคือต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศ ที่บ่แม่นตัวตนของเขาคือต่างประเทศนำมาจากประเทศออสเตรเลียแล้วค่ะ สปีชีส์แปลว่าสายพันธุ์เขาเลยรวมตัวกันเป็นว่า alien species สายพันธุ์ล้างโลกนะคะ บริเวณที่ปลูกยูคาลิปตัสเนาะค่ะ จะบ่มีไม้น้อยใหญ่สามารถขึ้นได้เนื่องจากว่ายูคาลิปตัสนี่เป็นพืชที่ดูดกินน้ำหลายเฮ็ดให้ระบบนิเวศของเขานี่เสื่อมโทรมไป
ดอกลำดวนเป็นต้นไม้ที่สื่อถึงผู้สูงอายุที่มีความห่วงใยให้กับลูกหลาน เปรียบเสมือนกับกลุ่มเยาวชนอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าของเราที่มีความห่วงใยให้กับป่าสิช่วยกันรักษาป่าของเราให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานเราค่ะ
หมากตองแดงเออหมากตองแดงบ้านเฮาเขาเอิ้นหมากตอนแหลม
ตอนแรด
ภาษาไทยเขาเจ้าจะเอิ้นบักต้องแรง
บักต้องแรงบ้านเขาเอิ้นบักตอนแรด
เออบักตอนแรง
มันกินได้บ่
กินได้มันหวานแล้วก็มันฝาด นี่ล่ะเอามาปลามาดง
ชื่นชมในความพยายามและก็ความรวมตัวของเยาวชนทุกคน แต่ก็อยากแนะนำว่าการเสนอ กับสิ่งรอบตัวรอบข้าง อยากให้ชัดเจนกว่านี้ เป็นบางจุดที่น้องๆยังเรียนรู้และเข้าไม่ถึงธรรมชาติ อยากไปปรับปรุงแก้ไขอยู่บ้านสวนปอ เพราะบ้านสวนปอก็มีพื้นที่สาธารณะอยู่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบกว่าไร่
ป้ายสื่อของเราสำเร็จไหมนะคะ ก็สำเร็จค่ะ เพราะหนึ่ง ทำให้เด็กๆมาศึกษาดูงานได้ สองทำให้ชุมชนใกล้เคียงมาศึกษาดูงานเป็น แนวทางเป็นต้นแบบในการไปปรับใช้ในป่าชุมชนของเขานะคะ แล้วก็ ไปถึงการบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู นะคะ ทางอบต.ทางองค์การบริหารส่วนตำบลของเราค่ะ ให้พวกเรามีสิทธิในการอนุรักษ์ป่าและฟื้นฟูป่าได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ป้ายเล็กๆที่พวกเราจัดทำขึ้นนะคะ สามารถหยุดยั้งกระบวนการนำขยะมาทิ้ง การตัดไม้ทำลายป่าที่ไม่พึงประสงค์ดีต่อป่าของพวกเรานะคะ ก็สามารถหยุดยั้งพวกเขาได้ และจะส่งผลให้พื้นป่าเล็กๆของพวกเราที่มีเหลืออยู่น้อยนิดนะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ชุมชน เป็นแหล่งออกซิเจนให้คนทั้งโลกได้ค่ะ